I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่หงเจอกันผีมั่นใจอูกาเต้พร้อมเปิดตัวแดงเดือดมานูเอลอูกาเต้กองกลางป้ายแดงของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารับการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมความคาดหวังว่าจะได้ประเดิมเกมกับลิเวอร์พูลเป็นเกมแรกโดยอูกาเต้เดินทางมาถึงประเทศอังกฤษนะครับในวันพุธที่ผ่านมาหลังจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้ในวันอังคารและมีกำหนดเข้าตรวจร่างกายในวันพฤหัสบดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดนะครับสกายสปอร์ตสื่อของเมืองผู้ดีได้รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจนะครับว่ามานูเอลอูกาเต้ว่าที่แข้งใหม่ป้ายแดงจะลงทะเบียนทันเจอกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้หากทุกอย่างราบรื่นตามแผนการที่วางเอาไว้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะสามารถลงทะเบียนอูกาเต้ต่อทางพรีเมียร์ลีกได้ก่อนเที่ยงวันศุกร์เพื่อให้พร้อมใส่ชื่ออยู่ใน matchday เกมเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ก็อาจจะมีโอกาสได้สัมผัสเกมในช่วงครึ่งหลังนะครับสำหรับมานูเอลอูกาเต้เพราะส่วนตัวแอดมินเชื่อว่าเอริกเทนฮากน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับหรือปรับเปลี่ยนไม่มากตามสไตล์ของเทนฮากแต่ล่าสุดนะครับมีรายงานออกมาว่าเมสันเมาส์มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงและนักเตะจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บนานถึงห้าสัปดาห์นะครับหลังจากในฤดูกาลนี้เจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ไปเพียงสองนัดเท่านั้นและเกมล่าสุดที่แพ้ไบรตันนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังให้โจชัวเซิร์กซีลงมาเล่นแทนนะครับเนื่องจากพบอาการบาดเจ็บและเอริกเทนฮากบอกว่าต้องป้องกันไว้ก่อนแต่แล้วตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเมสันเมาส์จะพลาดการลงสนามในเกมเจอกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้และจะห่างหายจากการลงเล่นไปถึงห้าสัปดาห์เลยทีเดียวและจากอาการบาดเจ็บล่าสุดของเมสันเมาส์นะครับทำให้ทีมของเอริกเทนฮากต้องพบกับความกังวลเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะตอนนี้นักเตะชุดใหญ่ในทีมเจ็บอยู่ห้ารายแล้วไม่ว่าจะเป็นลุคชอ ลับมุตฮอยลนเลนี่โยโรไฮเลลมาลาเซียและวิกตอร์ลินเดเลอร์ก็ถือว่าซื้อมาเจ็บอย่างแท้จริงนะครับสำหรับเมสันเมาส์ซื้อมาหกสิบล้านปอนด์เล่นไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เลยนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับยูเว่เร่งขายส่วนเกินเพิ่มงบซื้อซานโชล่าสุดนะครับมีรายงานว่าม้าลายจูเวนตุสกำลังหาทางขายผู้เล่นเพิ่มเติมเพื่อที่จะนำเงินไปปรับปรุงข้อเสนอสำหรับเจดอนซานโชปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังถูกปฏิเสธครั้งแรกมาแล้วโดยมีรายงานว่าจูเวนตุสยังคงแสดงความสนใจซานโชนะครับและเตรียมยื่นข้อเสนอฉบับใหม่ไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณา ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หลังจากถูกปฏิเสธข้อเสนอแรกไปแล้วนะครับตามรายงานของจานลูก้าดิมาซิโอนักข่าวชื่อดังแห่งสกายอิตาเลียได้ระบุว่าทีมม้าลายยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นการยืมตัวซานโชแบบปราศจากเงื่อนไขซื้อขาดโดยทีมดังจากอิตาลีพร้อมจ่ายค่าธรรมเนียมยืมตัว เจ็ดถึงแปด ล้านยูโรและสโมสรพรีเมียร์ลีกต้องช่วยออกค่าเหนื่อยส่วนหนึ่งด้วยอย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เห็นชอบกับข้อเสนอนี้ทำให้จูเวนตุสต้องกลับไปทำการบ้านมาใหม่โดยล่าสุดนะครับกัสเซลตาเดลโรสปอร์ตตุตโตสปอร์ตและกัชโชเมคาโตสามสื่อชื่อดังของอิตาลีได้รายงานตรงกันว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าม้าลายจูเวนตุสจะยังไม่ล้มเลิกแผนการคว้าตัวซานโชมาร่วมทีมและพวกเขาพร้อมยื่นข้อเสนอกลับไปใหม่นะครับให้กับทีมปีศาจแดงได้พิจารณาอีกครั้งโดยคาดว่าในตอนนี้พวกเขาจะขายนักเตะส่วนเกินบางรายออกจากทีมนะครับเพื่อปรับปรุงข้อเสนอให้ดีขึ้นซึ่งสามนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของตีอาโกมอสตาประกอบไปด้วยอาตูเมโลและตีอาโกชาโลนะครับถูกคาดหวังว่าจะขายได้อย่างน้อยหนึ่งรายก่อนตลาดปิดเพื่อที่พวกเขาจะนำเงินไปปรับปรุงข้อเสนอคว้าตัวซานโชให้ทันเวลาในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อประเด็นดังกล่าวนอกจากซานโชแล้วล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยอมตัดใจขายแอนโทนีแบบขาดทุนเช่นเดียวกันโดยล่าสุดนะครับสื่อได้รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะปล่อยตัวแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลออกจากทีมแล้วในตอนนี้แม้ว่าจะต้องขายแบบขาดทุนก็ตามนะครับซึ่งทีมปีศาจแดงได้ตั้งราคาแอนโทนีในราคาเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นหลังมีรายงานว่าอันนัสเซอร์ทีมดังจากโปรลีกนะครับแสดงความสนใจคว้าตัวแอนโทนีไปร่วมทีมในช่วงท้ายตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดนะครับเดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานข่าวว่าในตอนนี้แดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะครับที่จะปล่อยเดอะมูนแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลออกจากทีมอย่างแน่นอนแล้วนะครับในช่วงท้ายตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แม้พวกเขารู้ดีว่าจะต้องขาดทุนมหาศาลกับดีลนี้ก็ตามแต่ต้องตัดใจนะครับเนื่องจากนักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวและที่สำคัญค่าเหนื่อยสูงกว่าผลงานด้วยโดยในช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการยกเครื่องทีมใหม่หลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นการคว้าตัวนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมนะครับอย่างโจชัวเซิร์กซีเลนี่โยโรมัสราอุยมัตไทเดริกและล่าสุดเป็นมานูเอลอูกาเต้เข้ามาเสริมทัพและยังมีแนวโน้มว่าพวกเขาจะดึงนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมอีกนะครับในช่วงท้ายตลาดไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายที่ในตอนนี้เป็นปัญหาของทีมรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าที่มีประสบการณ์พร้อมใช้งานนะครับและตอนนี้มีข่าวพัวพันกับไอแวนโทนี่กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดเนื่องจากในตอนนี้เริ่มต้นฤดูกาลผ่านมาสองนัดนะครับทีมของเอริกเทนฮากยิงได้เพียงนัดละหนึ่งประตูเท่านั้นทำให้ทีมปีศาจแดงต้องระดมทุนอย่างหนักนะครับจากการที่ต้องจ่ายเงินเพื่อแลกกับผู้เล่นใหม่ ทำให้บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องตัดสินใจขายนักเตะส่วนเกินออกจากทีมนะครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าชื่อของเจดอนซานโชและแอนโทนีคือผู้เล่นที่อยู่ในข่ายที่จะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงท้ายซัมเมอร์นี้โดยมีข่าวออกมาว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะขายปีกจอมหมุนออกจากทีมแน่นอนซึ่งคาดกันว่าค่าตัวของแอนโทนีจะลดลงเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นจากที่ทีมปีศาจแดงไปกระชากตัวนักเตะมาจากอาแจกนะครับด้วยค่าตัวมหาศาลสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรเลยทีเดียวและดูเหมือนว่าอันนัสเซอร์แสดงออกอย่างจริงจังนะครับในการเข้าหาแอนโทนีในครั้งนี้ขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าหากทั้งสองทีมตกลงค่าตัวแอนโทนีกันไม่ได้นะครับเนื่องจากในตอนนี้ตลาดนักเตะใกล้ปิดแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีปล่อยแอนโทนีให้อันนัสเซอร์ยืมตัวใช้งานนะครับโดยมีข้อแม้ว่าทีมจากโปลีจะต้องใส่เงื่อนไขบังคับซื้อแอนโทนีไว้ด้วยและจะต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเหนื่อยของแอนโทนีแบบเต็มจำนวนนะครับนั่นก็คือ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ถือว่าขาดทุนยับเยินเหมือนกันนะครับสำหรับดีลของแอนโทนีไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับโรมาโน่อัปเดตอนาคตโทนี่ท่ามกลางข่าวพัวพันแมนยูช่วงโค้งสุดท้ายล่าสุดนะครับฟราบิซิโอโรมาโน่นักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาลีได้ออกมารายงานว่าในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงแสดงความสนใจนะครับที่จะคว้าตัวไอแวนโทนี่หัวหอกของเบรนท์ฟอร์ดไปร่วมทีมหากพวกเขาสามารถเจรจาปล่อยตัวผู้เล่นภายในทีมออกไปเพิ่มเติมได้นะครับโดยเฉพาะในรายของซานโชที่ในตอนนี้จ่ออำลาทีมปีศาจแดงแล้วโดยโรมาโน่ผู้สื่อข่าวระดับสูงได้กล่าวว่าไอแวนโทนี่จะเป็นนักเตะคนหนึ่งที่น่าจับตามองในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เพราะในตอนนี้ยังมีความสนใจจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียอย่างต่อเนื่องอันอารีมีชื่อของโทนี่อยู่ในลิสต์พร้อมกับวิกเตอร์โอซิมเฮนในฐานะตัวเลือกที่เป็นไปได้ในวัน deadline โดยการเจรจายังคงดำเนินต่อไปสำหรับไอแวนโทนี่และเบรนท์ฟอร์ดแต่นักเตะอาจเป็นตัวเลือกสำหรับสโมสรในอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและโอกาสในช่วงนาทีสุดท้ายในกรณีที่ไม่ได้ไปเล่นในซาอุดิอาระเบียนอกจากนี้นะครับยังมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันโดยเขาอาจเป็นหนึ่งในรายชื่อที่อยู่ระหว่างการพิจารณาแต่เฉพาะในกรณีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยนักเตะออกจากทีมได้เพิ่มเท่านั้นดังนั้นโทนี่อาจเป็นหนึ่งคนที่น่าจับตามองในวันสุดท้ายว่าจะลงเอยที่ใดสิ่งสำคัญคือเบรนท์ฟอร์ดยังคงต้องการค่าตัวมหาศาลซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาปฏิเสธข้อเสนอประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ล้านปอนด์จากอันอาลีในสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่การสนทนายังคงดำเนินต่อไปโรมาโน่ระบุ ก็ต้องรอลุ้นกันจนถึงวันสุดท้ายตลาดนักเตะนะครับว่าทีมปีศาจแดงจะได้กองหน้าเข้ามาเสริมทัพเพิ่มอย่างที่โรมาโน่รายงานหรือไม่ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ สามสิบ สิงหาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ